Car2Day พาชมบูธ Honda ในงาน Motor Show 2025 ในปีนี้ก็จัดเต็มอีกเช่นเคย มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษในทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Honda Accord Honda WRV Honda CRV Honda HR-V Honda Civic Honda City และ Honda EN1 ที่นำมาขายในไทยแล้ว ราคา 1,199,000 บาท ซึ่งวันนี้ก็ได้เปิดตัวไฮไลท์เด็ดของงานอย่าง Honda City Hatchback รุ่นพิเศษ Divel สปอร์ตเต็มขั้น พร้อมดีไซน์สุดเร้าใจ มาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์ท้ายดีไซน์ดูสปอร์ต ปลายท่อไอเสียสุดเท่ สัญลักษณ์พิเศษเฉพาะของรุ่น Divel โลโก้ H Mark ดำเสริมความเข้มให้ด้านหน้า ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกสไตล์พรีเมียม สเกิร์ตหน้าใหม่ทูโทน คิ้วตกแต่งกันชนหลัง มือจับประตูสีดำเพิ่มความหรูหรามีสไตล์ สเกิร์ตข้างเพิ่มอารมณ์สปอร์ต สเกิร์ตหลังทูโทน เปิดตัวมาในราคา 829,000 บาท limited เพียง 1,000 คันเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะชมตัวจริง พบกันได้ที่ Impact Challenger Hall 1-3 เมืองทองธานี บูธหมายเลข A26 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 เมษายน